ต้นนี้คือแยกหน่อ แยกมาจากตาเนี่ย ชื่อว่าต้นเข็มกุดดัน เนี่ยก็แตกหน่อหลายหน่อ เดี๋ยวรอมันต้นใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวไปซื้อดินมาแยกหน่อ กระถางนี้ก็แยกออกมา แยกมาจากต้นใหญ่ แยกออกมาได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้ว นี่ดอกแรกที่แยกออกมานะ ดอกแรกของมัน ถ้ามันเริ่มเต็มกระถาง แล้วก็ตัดรากไปแยก ต้นนี้ว่านสีทิศ อันนี้ดอกสีส้ม เอามาจากบ้าน เอาหัวมันมาปลูก เอามาจากบ้าน ป้าบ้านคุณพ่อ อันนี้ดอกสีชมพู อันนี้น่าจะสวยใบใหญ่ อันนี้น่าดอกสีส้ม อันนี้เพิ่งเอามาปลูก ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือน ปลูกจากหน่อนี่แหละ เอาหน่อมาปลูกเดือนหนึ่ง อันนี้จะโตไวกว่าสีชมพู ต้นสีส้มจะโตไว เนี่ยเอาหัวแบบนี้มาปลูกนะ หัวแบบเนี้ย ส่วนนี้ต้นต้องหัก ทับทิมสยาม หรือเขาเรียกต้นอะไรนะ หมากผู้หมากเมีย แต่เรียกชื่อใหม่สวยๆคือทับทิมสยาม ที่บ้านชอบปลูกดอกบัว อันนี้อ่างใหญ่ เดี๋ยวไปให้ดอกดูดอกบัวอีกกระถางนะ นี่ปลูกเป็นบัวกำแพง นี่โกศล อันนี้ อะไรนะ กวักนำโชค นกน้อย นกแก้วกวักนำโชค กวักนำโชค กวักโชคเข้าไป โอเค อันนี้ เพิ่งถางต้นเก่าออกให้มันแตกใหม่ อันนี้ออกดอกไปหลายล็อตแล้ว สวยมากดอกจะใหญ่ใหญ่กว่ามือแล้วอีกดอก เรียก บัวหลวง เรียกบัวหลวงดอกจะใหญ่ เหมือนมันจะตายเลยเนี่ย มันแห้งเนี่ย ต้นนี้ปลูกยาก